กับหนังเรื่อง The Conjuring ภาค 3 นะครับ ในชื่อตอน The Devil Made Me Do It นะฮะ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือคนเรียกผี 3 มัจจุราชบงการ ก็กำกับการแสดงโดยไมเคิลชาเวสนะครับ แล้วก็นำแสดงโดยดาราเซตเดิมนะครับแพทริกวิลสัน เวราฟามิก้าหนังเรื่องนี้ครับเป็นของ Warner Brother Picture สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ หรือว่าหากใครฟังแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวทำช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับ กับภาคนี้ครับ The Conjuring ภาค 3 ในชื่อตอน The Devil Make Me Do It หรือว่ามัจจุราชบงการ โอ้โห ผมก็หลังจากที่ดูนะครับ สดๆ หมาดๆ จาก HBO Go นะฮะ สตรีมมิ่งผ่านระบบ Home Theater กับลำโพง 7 ตัว อันภาคภูมิใจบนจอ LED ของผมนะครับ ก็เปรียบประดุจหนึ่งทำให้ประหนึ่งโรงหนังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยแล้วกัน บอกตามตรงว่า มัจจุราชบงการหรือว่า The Devil Made Me Do It เนี่ย ก็ถือได้ว่าชื่อหนังเนี่ย ชื่อตอนนี้ภาคนี้เนี่ย ถือได้ว่าตรงตัวมากๆนะครับ The Devil Made Me Do It หรือว่ามัจจุราชบงการจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆอย่างที่หลายๆคนนะ ที่คาดหวังเกิดกระแส เอ้ย ชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างแรกเนี่ย ต้องปรับ mindset นิดนึงนะ เพราะว่ากับ The Conjuring ภาค 3 เนี่ย ผมมองว่า ทางผู้สร้างคนเขียนบทหรือว่าผู้กำกับเนี่ย เขาน่าจะอยากหาแนวทางใหม่ๆให้กับThe Conjuring นะครับ คือถ้าเกิดว่าภาค1เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเป็นลักษณะเหมือนบ้านผีสิงเนาะ ภาค2ก็อยู่ที่อังกฤษ ก็ลักษณะเหมือนกันคล้ายๆกันก็คือบ้านผีสิง มีความเป็นปีศาจมาบงการนิดหน่อยคล้ายๆกันทั้ง2ภาคนะครับ พอมาภาคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า จะเป็นบ้านผีสิงเหมือนเดิมเนี่ยผมก็มองว่าทางทีมงานเขาคงรู้สึกว่ามันซ้ำซากจำเจ เลยอยากจะหาแนวทางใหม่ๆ ซึ่งอย่างที่เรารู้นะครับ ก็เนื้อเรื่องย่อก็จะเป็นเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่มีจำเลยเนี่ยได้บอกว่าถูกปีศาจเนี่ยบงการ แล้วก็ไม่รู้ตัวในการที่ฆ่าคนลงไปนะครับ แล้วพอผมดูเนี่ยความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันเหมือนหนังhorror thriller ที่มีความสืบสวนสอบสวนนิดนึงนะครับ จุดที่ผมเห็นได้ชัดเจนเลย คือสิ่งที่เห็นได้เนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับจะแตกต่างแล้วจากภาค 1 และภาค 2 พอสมควรนะ เพราะว่าภาค 1 กับภาค 2 เนี่ยกว่าจะเข้าเรื่องของเอ็ดเวิร์ด ลอเรนเนี่ยครับก็ปาเข้าไป part ที่ 2 เกือบครึ่งเรื่อง แต่กับเรื่องนี้ครับ โผล่มาตั้งแต่ต้นเลย คือหนังเริ่มต้นด้วยการเปิดตัวด้วย interlude แบบ perform แบบ เอาให้เห็นเต็มตาเกี่ยวกับพิธีการขับไล่ผีอะคือประมาณนั้น คืออย่างเรื่องอื่นเนี่ยกว่าจะได้เห็นวิธีการขับไล่ผีเนี่ยครับภาค 1 กับภาค 2 เนี่ยปาเข้าไปกลางเรื่องแล้วกว่าจะมาติดต่อ connection เจอกัน แต่ภาคนี้ไม่ใช่ครับ ภาคนี้เขาเปิดเรื่องโดยการทำพิธีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเรื่องของพิธีกรรม การไล่ผีปีศาจตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วตัวหนังเนี่ยเขาโฟกัส ปมเรื่องเกี่ยวกับความรักของสองสามีภรรยาระหว่างเอ็ดเวิร์ดเนี่ยครับและลอเรนทั้งคู่ ซึ่งจะแตกต่างจากภาคอื่นที่ตัวละครเนี่ย เนื้อเรื่องของหนังภาค 1 ภาค 2เนี่ยจะไปที่บ้านนั้นๆที่เกิดเหตุการณ์ แต่ภาคนี้นะครับเป็นระหว่างของพระนางของเราเลยว่าเฮ้ยเจอกันยังไงความรู้สึกแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นความแตกต่างได้เลยคือ เราจะได้เห็นเรื่องราวของสองคนนี้แบบชัดเจนมาก แล้ววิธีการเล่าเรื่องนะครับก็จะเป็นการสืบสวนของสองคนนี้ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช่ หนังบ้านผีสิงแบบเดิมอีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวน ค้นหาต้นตอถึงที่มาว่าเฮ้ยไอเหตุผลถึงปีศาจเนี่ยที่มาสิงเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วทั้งสองคนนี้ต้องสืบเสาะหาคดีด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นในกลิ่นของหนังเนี่ยมันจะแปลกแตกต่างไปจากภาค 1 กับภาค 2 พอสมควรนะฮะ แล้วภาคนี้เนี่ยเราจะได้ใครที่ชอบวิธีการเล่าแบบสืบสวนสอบสวน ค้นหาลุ้นระทึก แล้วก็มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไร มีความเป็น X-Men หน่อยๆ แบบเรื่องของ ภาวะจิตวิญญาณใครที่ชอบดูอย่างเช่นเรื่อง Doctor Sleep อย่างเงี้ยฮะ คือหนังภาคนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะ แบบกลิ่นแบบ Doctor Sleep นะครับ หรือว่าเรื่อง Insidious นะครับ แล้วก็มี ฉากที่เราเคยเห็น การใช้พลังจิตเนี่ยในการที่จะเข้าไปสื่อสารกับวิญญาณ ก็จะมีให้เห็นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่กลิ่นของความเป็นหนังผีแบบเดิมอาจจะถูกลดทอนหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ใช่หนังบ้านผีสิงแบบเดิมแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนไทยอย่างเราอ่ะ คือพอเป็นหนังปีศาจเนี่ยความรู้สึกเขาเรียกว่าความขลังของหนัง อาถรรพ์ของหนังในการดูมันก็จะลดลง คือถ้าเกิดว่าตั้งปรับ mindset เป็นแบบเป็นหมอผี Exorcist ไปเลย อะไรประมาณนั้นผสมกับหนังสืบสวนสอบสวน ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าปรับความรู้สึกก่อนดูให้เป็นอย่างนี้ได้นะครับ เราจะดูหนังเรื่องนี้สนุกขึ้นนะ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยดูเรื่องนี้นะครับ stream ดู แบบที่ไม่รู้ไม่ได้คาดหวังเลย คือดูตัวอย่างประมาณเห็นถึง 1-2 ครั้งนะครับ แล้วผมไม่อยากเห็น The Conjuring แบบเดิมอ่ะ คือผมกำลังคิดว่า เอ้ย ทีมงานผู้สร้างบริษัทค่ายหนังเนี่ย เขาอยากจะหา way หรือว่าเส้นทางใหม่ๆให้กับ The Conjuring ได้ไหม เอ้ย แล้วปรากฏว่าผมดูเรื่องเนี้ย มันเป็นเส้นทางอีกแบบหนึ่งที่ไม่ซ้ำซากจำเจแบบเดิม ผมจึงรู้สึกว่าผมเดาหนังเรื่องนี้ไม่ได้ คือแบบภาค 1 กับภาค 2 เนี่ยภาค 1 เนี่ยดีมากนะผมชอบเลยแต่พอภาค 2 เนี่ยเริ่มมาละ dialogue เหมือนเดิม loop เหมือนเดิมจังหวะหนังเรียกได้ว่าตัดแบบแทบจะแบบจังหวะ timing เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับปมการเฉลยคือแทบไม่แตกต่างแต่มาภาคนี้เนี่ยเฮ้ยมันมีการสลับสับขาหลอกเราการเรียบเรียงไทม์ไลน์ที่เรา จับทางของหนังไม่ได้นะครับผมจึงรู้สึกว่าเอ้ยผม enjoy นะแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการสืบสวนนะครับแต่ข้อเสีย ก็มีนะก็คือ กลิ่นอายของความเป็นหนังผีแบบ Conjuring 1 กับ 2 เนี่ยหายไปนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังแบบเดิมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าน่าจะผิดหวังนะน่าจะค่อนข้างผิดหวังแต่ผมอยู่ใน part ของคนที่ผมไม่อยากเห็น The Conjuring แบบเดิมพอดีนะฮะผมจึงรู้สึกว่าเอ้ยผม enjoy ดูแล้วสนุกนะครับในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรขี้เหร่นะ กว่าจะเดาได้เนี่ยว่าเฮ้ยเหตุการณ์ปมมันเฉลยพลิกมายังไงโอเค part หนึ่งอาจจะเห็นสัญลักษณ์ของพิธีวูดูนะครับเกี่ยวกับไสยเวทเกี่ยวกับการเล่นของโอ้โหผมแบบรู้สึกพอผมเห็นเล่นของเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกลิ่นอายของคนเล่นของปล่อยของเว้ยเฮ้ยมันก็แบบเป็นกลิ่นแบบใหม่ๆนะแล้วก็พอจะเดาได้พอสมควรแต่พอดูไปเรื่อยๆกว่าจะเดาได้ครับก็ part ที่3 part ที่ ตัวนางเอกเนี่ยไปที่บ้านของอดีตบาทหลวงอ่ะผมก็พอจะเดาออกแล้วว่าเป็นยังไงเอ้ยแล้วพอเดาได้มันรู้สึกมันก็สนุกกับหนังนะเพราะเราได้คิดตามหนังคือถ้าเป็นแบบภาค2เนี่ยหรือภาค1เนี่ย มันเดาทางแบบง่ายมากครับมุกเดิมๆแต่พอมาภาคนี้มันเป็นกลิ่นแบบนี้จึงรู้สึกสนุกนะครับแม้จะขาดความขลังของความเป็นผีไปพอสมควรก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไม่อยากเล่ามากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil มากเกินไปความรู้สึกแบบนี้เนื้อเรื่องผมจึงรู้สึกว่า ในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ดี เป็นทั้งศาลก็ดีเป็นทั้งคนทั่วไปก็ดีพยายาม test ลองของตัวของนางเอกเยอะมากนะครับแล้วการลองของเนี่ยผมรู้สึกว่าสนุกการไปพิสูจน์ที่ต่างๆนะครับได้เจอวิญญาณแบบต่างๆมันก็สนุกไปอีกแบบนะผมจึงรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเขาค่อนข้างที่จะเป็นกลิ่นใหม่ๆที่ปรุงออกมาดีมากคือส่วนตัวชอบมากกว่า หนังแอนนาเบลทั้งหมดชอบมากกว่า The Nun และชอบมากกว่า Insidious ทั้งหมดที่มีมานะครับก็ยังจัดได้ว่าสำหรับผมนะครับอยู่ในมุมมองที่เป็นหนัง The Conjuring ที่มันเป็นมาตรฐานที่สูงกว่าหนังในจักรวาลเดียวกันแต่ Division รองลงมานะในมุมมองผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องผมรู้สึกว่าทำได้ดีมีมาตรฐานนะครับค่อนข้างที่จะ ดูแล้ว enjoy สนุกถึงแม้ว่ากลิ่นอายแบบเดิมจะหายไปก็ตามด้านที่2นะครับดารานักแสดงก็เซตเดิมเลยรวมถึงดาราใหม่ๆที่เข้ามานะครับก็จะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันอาจจะอยู่ในซีรีส์หรือหนังฮอลลีวูดเรื่องอื่นๆนะครับก็แสดงได้ดีมีมาตรฐานก็คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับคือมาตรฐานของฮอลลีวูดก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับด้านที่3ครับด้านนี้ผมเห็นอะไรหลายๆอย่างนะก็ องค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงนะครับ คืออันดับแรกพูดเรื่องเสียงก่อน เสียงประกอบเนี่ยผมมีลำโพง 6 ตัว โอ้โห Channel Layer Mix ออกมาดีมากนะครับ Subwoofer Center ลำโพงหลักแล้วก็ Sub Bass นะครับ แล้วก็ลำโพง surround โอ้โห Channel วิ่งเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับ ในจังหวะของผีออกมา ซีนรถเพลง layer ของเสียงทำออกมาได้ดี แล้วหนังเรื่องนี้เป็นพีเรียดไงนะครับพีเรียดเพลงในยุคสมัย 1981 เนี่ย ผมชอบกลิ่นอายที่เขาใส่ใจในรายละเอียดของเรื่องของเพลงในยุคนั้นๆ ทีนี้ครับมันประกอบไปกับเรื่องของดีไซน์การแต่งตัวจนถึง prop องค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์เฮ้ย อันเนี้ยผมรู้สึกว่าเนียนมาก หนังเรื่องนี้นะครับ แตกต่างจากไทม์ไลน์ของเวลาภาคหนึ่งนะชัดเจนมาก แตกต่างจากไทม์ไลน์ของภาค 2 ที่ไปอยู่อังกฤษนะฮะ กลิ่นอายคนละแบบเลย แล้วพอมาภาคนี้เนี่ยพอเข้ายุค 80 เนี่ยทรงเผ้าทรงผม การ set makeup หน้าตานะครับ ระหว่างตัวพระเอกหรือว่านางเอกของเราเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเหมือนจะมีอายุขึ้น ทรงผมนางเอกจะมีความเป็นกระบังมากขึ้น แตกต่างจากเดิม ดีไซน์เสื้อผ้าก็สอดคล้อง อิงตามยุคสมัยมากขึ้น อันนี้ไม่ต้องพูดถึงพวกฉากต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นซีน หรือว่าจะเป็นสีหรือว่าโทนของหนัง ไปในสไตล์ยุค 80 จริง ๆ ถึงแม้ว่าช่วง part ที่3เนี่ยจะเป็นสีแบบโหค่อนข้างจะส้มมากๆเลย คือเหมือนกับว่าให้เราได้ดูหนัง Exorcist จริงๆอ่ะ ผมก็ถือว่าเฮ้ยเขาทำออกมาดีนะ ทีนี้เนี่ยจังหวะตัดต่อต่างๆ เทคนิคของงานกล้องงานภาพเนี่ยนะครับ ผมเองกลับรู้สึกว่าใส่ใจนะ วิธีการที่ตอนที่ตัว นางเอกของเราแล้วกันนะครับ สัมผัสนู้นสัมผัสนี้แล้วก็เห็นไปในสิ่งต่างๆ คือผมมองว่ามีเทคนิคนะ คือผมรู้สึกว่าพัฒนามากกว่าInsidious นะครับ มุมมองแบบนั้นคือหรือว่าอย่างเราเห็น The Conjuring ภาค 2 อ่ะ ผมมองว่าภาคนี้มีเทคนิคเยอะมากกว่า แล้วก็มี การนะครับวางฉากแต่ละอย่างที่เขาใช้พลังจิตเข้าไปเนี่ยแตกต่าง กว่าภาค 2 แล้วก็มีความพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่อาจจะแบบเป็นกลิ่นอายของหนังปีศาจเยอะนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าแหมมันขาดความขลังไปนิดนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นแอคชั่นสืบสวนสอบสวนประกอบกับเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามานะครับ แต่เรื่องของภาพเสียงองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์ผมมองว่าทำได้ดีมากครับ ชอบชอบเลยนะครับ กับผู้กำกับคนนี้ที่กำกับเรื่องลาโยโรนามา ผมมองว่า ส่วนตัวของผมเนี่ยหนังเรื่องนี้มี 3 part นะฮะ เขาใส่ ฉากไคลแม็กซ์ของแต่ละ part เข้ามานะให้เราได้ลุ้นให้เราได้เห็นนะไม่ว่าจะเป็นฉากตอนแรกเปิดตัวหรือว่าตอนที่2ที่เด็กไปอยู่บนเตียงน้ำ part 2หรือว่าตัวผู้ชายนะครับที่โดนปีศาจสิงก็ทำได้ ค่อนข้างที่จะ ถึงนะเอาง่ายๆคือฉากที่ผมทำให้ตกใจเนี่ยเรียกได้ว่าตุ้งแช่หรือว่า jump scare เนี่ย 2-3 รอบเนี่ยเอ้ยผมแต๋วแตกนะฮะคือบิ้วเงียบๆมาแล้วใส่เนี่ยอาจจะตกใจเพราะเสียงแต่ด้วยภาพที่มันลิงก์กันอยู่เนี่ยสามารถทำให้ผมเป็นอย่างนั้นได้นะครับก็ถือว่า jump scare เนี่ย ทำให้ผมแต๋วแตกได้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับหนังเรื่องนี้นะครับ The Conjuring นะ The Devil Made Me Do It นะครับภาคนี้เนี่ยภาค 3 แล้ว สำหรับผมนะครับเต็ม 10เนี่ยผมขออนุญาตให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 7.5 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ The Conjuring 3 เต็ม 10 ผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 7.5 เต็ม 10 ก็ถือว่าเป็นหนังที่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าแย่เลยนะครับ แต่เพียงแค่ The Conjuring ทั้งภาค 1 ภาค 2 เนี่ยอาจจะทำให้คนที่เป็นแฟนคลับทั้งหลายเป็นแฟนหนังในจักรวาลนี้เนี่ยคาดหวังว่า The Conjuring ภาค 3 เนี่ยโอ้โหมันต้องมาแบบผีหรือว่าเป็นแบบผีสิงอะไรแบบขนาดนั้นนะครับ จะเน้นในทางสืบสวนสอบสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นผีก็ลดลงนะครับ ด้วยเราเป็นคนไทยเนาะพอเป็นเรื่องปีศาจเนี่ยห่างไกลจากตัวเราพอสมควรอาจจะทำให้ ความคาดหวังที่เราตั้ง mindset ไว้ลดลงนะครับสำหรับผมนะผมก็ ลดลงนิดนึงนะครับ ความขลังมันหายไป แต่ถามว่าดูแล้วสนุกไหมทำให้เราตกใจได้ไหมก็ทำเอาผมแต๋วแตกเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่า The Conjuring จะทำใน way นี้หรือว่าหาเส้นทางใหม่ๆเนี่ยกระแสคนที่ดูออกมาอาจจะตอบรับ feedback แตกต่างกันไป ก็ทำให้ค่ายหนังกับคนเขียนบทก็ต้องกลับมาคิดทบทวนนะฮะว่าถ้าเกิดจะมี Conjuring ภาคต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงดี แต่ผมนะครับมุมมองของผมผมมองว่า ทางผู้สร้างคนเขียนบทจริงๆแล้วเจมส์วานก็เขียนบทด้วยนะ ถึงแม้ว่าไม่ได้กำกับเอง แต่ผมไม่คิดว่านั่งอยู่หลังเลนส์อยู่ในกองถ่าย เยอะพอสมควรเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้คุมบังเหียน สั่ง action ด้วยตัวเอง สั่ง cut ด้วยตัวเองก็ตามนะครับ ผมมองว่าเขากำลังจะหา มุมมองใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ ให้กับหนังของ Conjuring นะครับ ซึ่งทำออกมาปรุงออกมาแบบนี้ มุมมองผมไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตรงกับความคาดหวังของคนที่เป็นแฟน The Conjuring ประมาณนั้น แต่หากถามว่าความขลังของความเป็นผีลดลงไปไหมในมุมมองผมใช่ครับ ขาดลงไป แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สนุกน้อยลง ภาค 1 กับภาค 2 เนี่ย ภาค 1 เนี่ยทำไว้ดีมาก ภาค 2 ก็ยังก็ ดีอยู่ มีแบบสลับสับขาหลอกเรา มีความเป็นสืบสวน แล้วก็ทำให้เราคาดหวังแล้วก็ทำลายทุบเรา แล้วก็หนังกลับไปพีคตอนจบนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยผมมองว่าเหมือนเป็นภาคที่จะพยายามสื่อสารระหว่างพระเอกกับนางเอกของเราเลยนะครับ คู่หมอผีคู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เจอกัน หรือว่าตอนจบที่เขาทิ้งเอาไว้ให้แบบตอบโจทย์ที่ปูเอาไว้ทั้งเรื่องนะครับ คือผมรู้สึกว่านี่เป็นหนังรักโรแมนติกของคู่รักหมอผีคู่นี้ก็เป็นได้นะครับอ่ะใครดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไง ชอบไม่ชอบตรงไหนให้คะแนนเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ สิ่งที่ผมพูดเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของผมนะ ก็ดูด้วยตาฟังด้วยหูตัวเองจะดีกว่า ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ มาแชร์กันกับคอมเมนต์ข้างล่างนี้ สุดท้ายขอให้มีความสุขกับการดู Conjuring ครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการดูหนังนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ